สวัสดีค่ะ ยายกุ้งมาแล้วค่ะ ยายกุ้งจากสำนักข่าวนกกระจอกบอกนกกระจิบมารายงานคือเก่าค่ะ มื้อนี้วันเสาร์ที่สี่มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ มื้อนี้ก็เรียนเชิญ เอฟ ซี สุผู้สุคนค่ะ ไปงานฉลองชัยชนะท้าวสุรนารีและงานกาชาดบริเวณถนนกลางเมืองอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยสิมีคอนเสิร์ตของแอนอรดี พร้อมทั้งวงอรดีแบนด์นะคะ กลับมาเจอกันได้นะคะซอยแอนรักว่ารอกำลังใจจากทุกๆคนอยู่เด้อว่าสันค่ะนะคะก็นำข่าวมาแจ้งให้ เอฟ ซี ทั้งหลายทราบโดยทั่วกันค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายกุ้งก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ